โห ต้องบอกว่าลายเขาสุดมากครับ ลาย Supreme นะครับอันนี้ โอ้โห ดูบั้นท้ายกับท่อออกดาก ท่อออกดากนะครับ เป็นรถ naked ที่ผมว่าดูสวยคมลงตัวมากเลยนะครับ ทั้งท้ายแล้วก็ทั้งด้านหน้านะ เมื่อก่อนผมก็เคยชอบนะ ตัว Streetfighter แปดสี่แปดนะครับ อันนั้นก็เท่เหมือนกันนะครับ เป็นสูบ L นะครับ สองสูบ ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเป็น สี่สูบ V นะครับ โอ้โห โฟอาร์มนี่มันหล่อจริงๆ ยางก็เป็นยาง Pirelli โอ้ล้อแม็กขาวด้วย แม็กขาวโคตรหล่ออะดู อ่า สวยมากครับ ขาวแบบ clean clean เนียนๆเลยอะ แล้วก็มีลาย Supreme ในล้อด้วยนะครับ ล้อก็เป็นของ Marchesini นะครับ เป็นล้อ forged นะครับ โอ้โห สวยจัด ต้องมาดูตัวจริงนะครับ สวยจริงนะครับ ดูบันท้ายเขาสกอน ไปดูด้านข้างครับ ด้านข้างกับ winglet นี่หล่อจริง นี่นี่นี่ โอ้โห ดูครับ สีแดงตัดกับลายขาว เข้ากันมากเลย ยิ่งถ้าเป็นตัวอะไรนะ X กับ Lamborghini ยิ่งหล่อครับตัวนั้น ของคนไทยขี่เห็นว่าไป wrap เป็นสีแดงแล้วนะครับ ผมว่าตัวโฉมใหม่ยังสวยไม่เท่าตัวนี้นะ ที่เป็น four arm ดูหล่อมาก แล้วมาดูปั๊มล่าง Brembo จะเป็นสีแดงนะครับทำเป็นสีแดงมา ดูแบบซิ่งมากนะครับ เข้ากับลายจริง โช้คหน้าหลังเป็น Öhlins ไฟฟ้า เคยได้ลองขี่บอกเลยว่าขี่ดีมากครับ ขี่ดีจริง แรงแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ เป็นเป็น naked ที่วิ่งสองเก้าเก้าได้ครับคันนี้ แต่ว่าข้อเสียหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลย อยากให้ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้มันเตี้ยไปนะครับ ผมว่าเป็นอ่างน้ำมันเครื่องนะมันอยู่ใกล้พื้นเกินนะครับ ทีนี้มันก็ถ้าเราแบบไปเจอหลังเต่ามันก็ต้องได้ระวังกว่าเดิมเนาะแต่ยอมรับว่ารถออกแบบได้สวยมากนะครับปั๊มบน Brembo แล้วก็ฝั่งคลัตช์น้ำมันก็ Brembo นะครับ ล้อแม็กขาว clean ๆเลย สวยจัด ชุดเกียร์โยงก็หล่อนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี มาเป็นสีดิบเนาะเนี้ย ก็ตูดมดก็มีนะครับ ถ้าอยากให้คนซ้อนได้เราต้องเปลี่ยนท้ายเนาะประมาณนี้ เป็น naked ที่ดูดีมากครับ กันสะบัด Öhlins ไฟฟ้า รอรอรอ